โอเคครับ อันนี้อยู่กับ Tag เอ็กซ์ ทู นะครับ หรือว่า Tagger ก็ได้นะครับ ก็ใครเลื่อนผ่านหรือเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ก็มาต่อจากภาคที่สองนะครับ ที่ว่าจะสร้างต้นไม้อ่ะ เออ เรายังไม่ได้สร้างเสร็จเลย เออ ดูสิ เออ อันนี้ อี พี นี้ อี พี ที่สองเราก็จะมาทางมา มาสร้างให้เสร็จนะครับผม แป๊บนึงนะ ขอย้ายของก่อน ก็คือแบบ อี พี แรกมีผลตอบรับได้ดี ดีมากมากเลย ดีกว่าที่คิด คนดูตั้งสี่ร้อยคนก็คือแบบภูมิใจมากแหละ เราจะใช้ เราจะใช้เป็นกี่อันดีวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าชั้น ห้าบล็อกนี่พอดีไหมวะ คงพอดีแหละ เออ อันนั้นก็คือเหมืองนะครับ ผมไปเล่นนอกรอบมาก็คือแบบไปหาขุดต้นไม้แหละ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ห้า ก็คือแบบ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เกี่ยวกับเซิร์ฟนี้อ่ะ ผมแค่ไปหาขุดต้นมงต้นไม้เล่น เพื่อจะไม่สร้างบ้านให้คนดูดูไง จะได้ไม่ล่าไม่ล่าช้านะครับผม พอดียังวะ ไอ้เหี้ยไม่ได้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว ขาดอีก What the fuck อืมฮึ เราก็จะสร้างประมาณนี้นะครับ ด้านล่างเป็นเอาแบบ อ่า เปลือกต้นไม้ดีปะ ต้นไม้ที่ยังไม่แปรรูปอ่ะ สวยมั้ง สวยสวย อุ้ย What the fuck ก็คือแบบใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับ ใครที่เข้ามาดูจนจบอ่ะ ขอบคุณมากเลย ที่แบบ ถ้าเป็นแบบเม้น เม้นให้กำลังใจนี่แม่งโคตรดีใจเลย ผมก็จะพยายามทำต่อไปนะครับ โอ้โห วางผิด ก็แบบ ตึงเกินอ่ะนะ <laughs> วางไปเรื่อยๆเลยทุกคน เดี๋ยวขอรีเพย์เลย โอเค เสาด้านบนเราก็จะเป็น มาเป็นตรงนี้ ก็คือแบบ ลองจินตนาการกับผมนะครับ ก็เสาที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสาที่สี่ก็จะเอารั้วไม้กั้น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 อ้อมไว้ ผมว่ามันสวยดีนะ อย่าไปคิดมากทุกคน ทำเลยดีกว่า ครับ มาเลยดีกว่า ทำเลย ไม่คิดมาก อุ้ย พอไหมไม่นี่ อันนี้เราก็จะเป็นเอากระจก กระจกใสมาวางไว้วางไว้ อือหือ ก็สวยอ่ะ แล้วข้างบนเราก็จะเป็นหลังคาหรือเปล่าหรือ จะเพิ่มเติมเป็นสองชั้นดี อืม ก็ เฮ้ย คราฟอะไรนี่ ผมคราฟอะไรวะ ไม่ถึงอีก ทุกคน ถ้าทุกคนบอกว่าทำไมมึงไม่ปรับแบบปุ่ม ปุ่มที่ว่า มันทำง่ายๆอ่ะ มันจะเป็นล็อกเป้าตรงกลางให้ไว้ตรงนี้นี่ ก็คือทำไม่เป็น เลยไม่ได้ทำ อืม เข้าใจกันด้วย โอเค อืม หลังคา ไม้หมดแล้วอ่ะ งั้นขอ อนุญาตไปตัดไม้กันนะครับ นี่ความคิดผมนะครับ คือจะเอาไม้แบบนี้แหละ ไม้ที่ยังไม่แปรรูป แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ นี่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  ไปถึงอ้อม อ้อมไปอีก แล้วก็จะเอาไม้ ตัวนี้เป็น แปลเป็นนี้ แปลเป็นที่นั่งอ่ะ มันจะกลายเป็นหลังคาให้เว้ย เออ ความคิด เออ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูภายนอกก่อนละกัน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสิ ฝนตกอีก เยี่ยม โอ้โห ไปแล้ว ขอนอน นอนได้ป่ะนี่ บ้านเรายังไม่มีหลังคาเลย เราจะเปียกไหมเนี่ย ไม่เปียก นอนได้หรือเปล่าวะ นอนไม่ได้อีก งั้นผมขอรีพีตอนผมตัดไม้เสร็จมา ทำอะไรเสร็จเลยแล้วกัน ผมจะขอแบบ ตัดไม้แล้วก็หาทรายมาทำกระจก โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวผมรีบทำเลย ขอตัดภาพไปเลย โอเคฮะ ผมก็ได้ไปเตรียมของมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทุกคนเห็นนี่ไหม นี่ ผมไปเดินเหมืองอยู่ทางนู้นโคตรโชคดีเลย อยู่ทางไหนวะ เหมืองอะ เออ นี่ไง โคตรโชคดี ได้เหล็กมาหกก้อน ก็เราจะหาเป็น ที่ตัดนี่ นี่ ที่ตัดนี้เอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้ อ่า เราจะสร้างบ้านต้นไม้ใช่ไหม เราก็จะเอาไปตัดพวกใบไม้มา ปูปูอ้อมให้มันเหมือน อ่า ให้มันเหมือนไม่ ไม่มันเหมือนบ้านคนอ่ะ มันเหมือนบ้านต้นไม้อ่ะ เออ ก็ขอติดตั้งกระจกก่อนเลยละกัน คืออีกอย่างผมก็ได้ทำอะไร ได้ไปหาฟืน ได้ไปหาฟืนมา อ่า ทำถ่านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเราจะมีถ่านแล้วทุกคน เราจะไม่ได้อยู่มืดแล้วทุกคน โอเค อ้าว หมดแล้วเหรอ เราจะวางผิดไม่ได้สักอันเดียวนะครับ แตกแล้วแตกเลย เสียดาย อืม สวยไหม สวยมั้ง โอเค ไปด้วยความรวดเร็วกันเลยทุกคน อุ๊ย เหี้ย ถูกใจหมด อ้าว ห้าขวบ โอเค อื้อหือ เราก็จะขึ้นไปปูชั้นบนต่อกันนะครับ เดี๋ยวขอสร้างบันไดทิพย์ก่อน โอเค โอเค เรากดชิปแล้วก็นั่งต่อได้นี่นะ อ่า ยังไงดีวะ ตกซ้ำ เราต้องมีสองชั้นนะนี่ เออ สองชั้นน่าจะสวยนะ อ๋อ คือขุนอยากแต่ละซู ห้าขวบ โอเค โอเค เอ้ย โอ้ย ผิดพลาดอีกแล้ว เสียนอกเครื่องตัดกู อย่าเฮียไปไกลเด้อสู เก็บขึ้นมา โอ้ย เสียไปละ สร้างแมวเถอะ โอเค อือหือ โอเค โอเค โอ้ย ห้าขวบ ตัวไวโพด <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทนดูมาถึงทุกวันนี้ คือถ้ามันคนอื่น มึงจะทนได้เปล่าวะไอ้เชี่ย สตรีมเมอร์เออเอออย่างกูเนี่ยอ๋อ ไม่จะหมดแล้ว โอ้ย พอดีท่านอยู่ พออยู่ไหม พออยู่นะครับทุกคน โอเค อ่า โอ้โห กูนึกว่าพอ เหลืออีกชั้นหนึ่ง เหลืออีกข้างนึง อยู่ในคลังเรามีเพียบทุกคน เออ เอาไม้เลย ชั้นสองน่าจะอยู่ตรง อันนี้คือ อันนี้คือห้องนอนใช่ไหม เดินขึ้น เดินขึ้นมา แล้วถนัดขวาเราต้องเอาบันไดไว้ขวา เออ นี่คือการวางแผนที่แบบเพิ่งคิดสดๆเลย ก็คือเรา ทีแรกว่าเราจะทำหลังคานะครับ ถ้าทำหลังคามันก็จะไม่ปกปิดเหมือนบ้านต้นไม้อะดิ เออ ใช่เปล่า เราก็จะไม่ทำนะครับ เราก็จะเอาต้นไม้มา ใบไม้มาปิดเลยนะครับ อืม โอเค ขอเป็นแบบ ขอตัดไปที่ ขอแบบดีดีเลย์ไปที่ตอนเสร็จแล้วแล้วกัน มาทุกคน เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ปูเพดานเรียบร้อย เอาบันไดจัก เท่าไหร่ละแปดตัวพ่อ แปดตัวนะครับ เอาแค่สองบันไดพอหนึ่ง สอง สามอุ้ย ความผิด โทษโทษ โอเค กูขี้เกียจคาดขวานว่ะ ไม่ใช่แต่มันต้องใช้จริงๆ เออขวานไม้ก็ได้ ขอแค่มีใช้อ่ะ อ๋ออยู่นี่ อ๋อ อยู่ไสวะอยู่นี่ อืม กูต่อถูกไหมมันนี่ อยู่ในขวาน ขวานลูกรัก โอเค โอเค โอ้ย หมดพอดีเลยเว้ย อ๋อ อยู่นี่นะ พอดีวะ ค้ามาพอดีเป๊ะ อ้าว แล้วก็จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ต้องต่อตรงนี้อ๋อ ประสาทหลอนละกู ประสาทหลอนละ ไอเชีย เออเออนั่นนะครับ โอเค โอเค ปิดไว้เพื่อความเนียน โอ้ยสัว กูคือล้นๆเหรอวะ มาทุกคนค่อยต่อกันตอนเช้าแล้วกัน ขอนอนแป๊บ มา ผมว่า อี พี นี้บ้านเรายังไม่เสร็จว่ะ เพิ่งได้เพดาน ได้เพดานเอง โอ้โห ขอติดไฟในบ้านแป๊บนึง มืดมาก โอเค สวยๆ สวยๆเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม ขอแต่งรูปหน้าปกแป๊บนึง โอ้ย อะไรนี่ มันติด อ่ะ ดู ดูอย่างนี้มันไม่สวยวะ โอเค มาทุกคนก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ